รีบไปทานอาหารนะครับ อาหารแซ่บๆเพราะว่าแบบพอเห็นหน้าพี่ลิก้าแล้วแบบอยากกินของแซ่บ
หมอก็แซ่บไม่เบานะจ๊ะ
เหรอครับผมได้ใช่ไหมครับได้อยู่
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่น